สวัสดีครับผมโค้ชออนไลน์อนุสรณ์เมืองศรีนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาขี่ไอเคกัน ด้วยการติดตั้ง Subdomain Name ลงไปใน hostgator นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือล็อกอินเข้ามาที่ Cpanel hostgator ของท่านเนี่ย พอเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เลื่อนลงไปที่ด้านล่างของหน้า เพื่อจะไปที่เมนู File Manager ตัวนี้ ที่เราจะทำการเข้าไปสร้าง Subfolder เพื่อติดตั้ง WordPress blog เข้าไปใหม่ ซึ่งในหน้านี้นะครับ จะมี Home Directory มี Web Root Public underscore html นะครับ เราก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปแฟ้มเปิดตรงนี้ครับ Document Root for Domain Name ที่เราจะติดตั้งตัว Subfolder เข้าไปในนี้ ซึ่ง Domain Name นี้คือ surampa.com แล้วก็คลิกเข้าไปที่นี่นะครับคำว่า go ตรงนี้เพื่อเข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราจะสร้างเพื่อเก็บไฟล์นี้ เมื่อเราเข้ามาที่ตัว File Manager ซึ่งเก็บไฟล์ต่างๆ ที่เราติดตั้ง WordPress เข้าไปใน root directory ที่ public_html ตัวนี้นะครับ ก็จะดูที่โดเมน surampa.com ตรงนี้ที่เราจะเข้าไปติดตั้ง subdomain นะครับ คลิกเข้าไปที่ surampa.com ที่รูปแฟ้มตรงนี้ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปที่สุรัมพาแฟ้มนี้นะครับ ก็จะมีเป็นแฟ้มว่างๆยังไม่มีอะไรในนี้นะครับ เราจะเข้าไปสร้าง sub folder ได้ด้วยการคลิกที่ในช่องว่างนี้ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วคลิกที่ตรงนี้นะครับ new folder ที่เป็นรูปแฟ้มแล้วมีเครื่องหมายบวก คลิกเข้าไปเลย ก็จะมีให้เราใส่ว่า new folder name เราจะสร้าง subfolder ชื่ออะไรที่เราจะติดตั้ง WordPress เข้าไป สมมุติว่าผมใส่คำว่า coffee CJM เข้าไป เสร็จแล้ว CJM เนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่ในโฟลเดอร์ที่ public_html/surampa.com ก็แสดงว่า subfolder เนี่ยอยู่ใน surampa.com แล้วนะครับ เสร็จแล้วคลิก new folder ตรงนี้ create new folder ก็จะมีเห็นไหมครับโฟลเดอร์ CJM ตรงนี้อยู่ในนี้แล้ว คลิกเข้าไปก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรติดตั้งที่อยู่ในนี้ แล้วเราก็จะไปทำการติดตั้ง WordPress เข้ามาในนี้ ติดตั้งผ่านสคริปต์ของตัว hostgator มีให้เราเนี่ยนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่หน้าแรก ตรงนี้ของตัว File Manager ที่เราหน้า Cpanel หน้าแรกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่ด้านล่างของหน้า มาที่คำสั่ง software slash service ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นพวก อุปกรณ์เสริมหรือสคริปต์ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะใช้ติดตั้ง WordPress ได้ จะมี 2 ตัวให้คุณเลือกคือ 1 Fantastico Deluxe หรือว่า Quick Install ถ้าใช้ง่ายหน่อยก็ Fantastico Deluxe นะครับ ใช้ง่ายๆ เพราะตัว Quick Install เนี่ยคุณต้องไปสร้าง Database เอง แต่ตัวเนี้ย หน้ายิ้มเนี่ยทำให้เราอัตโนมัติงั้นคลิกเข้าไปเลย ก็จะมีหน้าของ Fantastico Deluxe ตรงนี้ ให้เราคลิกที่เมนูด้านซ้ายมือที่ นี่นะครับ Navigation ตรงนี้ว่าข้างหน้า WordPress โอเค ให้มีปุ่มสีน้ำเงินขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเราจะติดตั้ง WordPress รุ่นใหม่คือ รุ่น 3.5 นะครับ New Installation 3.5 ตรงนี้ ก็คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราจะติดตั้งอยู่ใน location คือใน พื้นที่ไหน ถ้า install on domain ก็คือ domain surampa.com ของเรา นี้ แล้วก็ install in directory ก็คือ directory ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับ cjm แล้วก็ใส่คำว่า cjm เข้าไป เสร็จแล้ว เขาก็จะมีบอกรายละเอียดว่าเราจะสามารถจะใส่ ตรงนี้คือใส่แค่ชื่อของโฟลเดอร์ที่สร้างเข้าไปเท่านั้น ที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ admin access data ตรงนี้ก็คือ ในส่วนของ ตัวข้อมูลที่ username และ password ของตัว WordPress ของคุณเนี่ย ใส่ที่ตรงนี้ เสร็จแล้วพอใส่ username ใส่ password คุณจะใส่ nickname ด้วยไหม ถ้าใส่ก็ใส่ เข้าไป admin nickname ชื่อเล่นให้คนเห็น แล้วก็ตรงนี้คืออีเมลที่คุณจะใช้ ให้แสดงอยู่ใน WordPress ของคุณนะครับ เสร็จแล้ว site name ก็คือชื่อของเว็บไซต์ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะเปลี่ยนได้ เป็นชื่อเว็บไซต์ที่คุณต้องการ หรือแล้วก็ตรง description ตรงนี้ เราสามารถจะไปเปลี่ยนที่หลังได้ คุณใส่ตรงนี้ก่อนว่า สมมุติว่า โอเค พอใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว คลิก install WordPress เข้าไป เสร็จแล้วเขาจะมีรายละเอียดว่าเขาได้สร้าง Database ให้คุณแล้วที่นี่สุรมพา WordPress Database 2 นะครับ คุณสามารถที่จะ install in domain name เนี่ยใส่ directory ตรงนี้คือรายละเอียดที่เขาแจ้งไว้ว่า คุณได้สร้าง directory ชื่อ CJM ได้ติดตั้งใน surampa.com แล้วก็คุณต้องการจะไปที่ WordPress อันนี้คุณก็คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ http://surampa.com/cjm แล้วก็คลิก finish install ตรงนี้นะครับ พอเราคลิก finish install คือติดตั้งแล้วนะครับ เขาก็จะโชว์รายละเอียดว่าตัวข้อมูลของเราอยู่นี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะคลิก ซึ่งตรงนี้เขาจะแจ้งรายละเอียดของ username password ต่างๆ ของคุณเนี่ย แล้วก็แจ้งให้คุณเนี่ย bookmark ลิงก์ที่ล็อกอินเข้า WordPress CJM ของคุณเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ตรงนี้ copy ข้อมูล ตรงนี้นะครับ เก็บไว้ คลิกขวานะครับ ไฮไลท์คลิกขวา คลิก copy แล้วไปวางในเอกสาร Notepad สักอันหนึ่งของคุณ เสร็จแล้วเซฟชื่อว่าเป็น hostgator ก็ได้ครับ new blog hostgator เพราะว่าในต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะลืมหรือว่าจำไม่ได้ว่าตัว username password อะไรตรงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยคุณสามารถที่จะกลับเข้ามาดูได้ที่นี่นะครับ เอกสารตรงนี้ เสร็จแล้วพอเรามีลิงก์ตรงนี้แล้วคลิกเข้าไป เขาก็จะนำมาหน้าให้ล็อกอินเข้าที่นี่นะครับ surampa.com/cjm ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เสร็จแล้วใส่ username password เข้าไป ล็อกอินเข้าไป จะกด save password เพื่อจดจำไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ายังไม่จำก็กด not now ตรงนี้ เสร็จแล้ว ผมขอซูมหน้าเข้าไปให้เห็นชัดๆนะครับ โอเค เราก็จะมาดูหน้าตาว่า surampa.com/cjm ของเราเนี่ยครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วได้บล็อก WordPress เพิ่มอีกบล็อกหนึ่งให้คุณเนี่ยสามารถจะสร้าง Subfolder แล้วก็ติดตั้งบล็อกไปได้ใน surampa.com เนี่ยนะครับ เอาไว้ใช้ได้สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ กับการติดตั้ง WordPress ลงไปใน Subdomain ของ hostgator นะครับ กับผมโค้ชออนไลน์อนุสรณ์เมืองศรี